สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องคริสตสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพพี่น้องสมาชิก สารธรรมแสงสันติภาพของหลวงพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับศาสนาจารย์ดร.ประสาทพงษ์ปั้นสวย เช่นเคยครับวันนี้ หัวข้อที่อยากจะนำมาให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันและเข้าเฝ้าพระเจ้า เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าด้วยกันนะครับในหัวข้อที่บอกว่าจงสรรเสริญ ถึงความชอบธรรมของพระองค์ จงสรรเสริญถึงความชอบธรรมของพระองค์จากสดุดีบทที่ 98 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ที่เราจะเรียนรู้ร่วมกัน นะครับก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันอยากจะให้เราได้อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง ขอพระพรของพระองค์จะอยู่กับเราข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะ เรียนรู้พระวจนะของพระองค์เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเติบโตไปด้วยกันอธิษฐานมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมอยากจะนำให้พี่น้องได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 98 พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่าจงร้องบทเพลงใหม่ถวายพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ พระหัตถ์ขวาและพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ได้นำความมีชัยมา พระเจ้าทรงให้ความมีชัยของพระองค์ประจักษ์ พระองค์ทรงเผยการช่วยกู้ของพระองค์ในสายตาของบรรดาประชาชาติพระองค์ทรงระลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์และความสัตย์สุจริตต่อวงวานอิสราเอล ที่สุดปลายแผ่นดินโลกทั้งสิ้นได้เห็นชัยชนะ ของพระเจ้าของเรา ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายพระเจ้า จงเปล่งเป็นเสียงชื่นบานและร้องเพลงสรรเสริญจงร้องเพลงสรรเสริญถวายพระเจ้าด้วยพิณเขาคู่ ด้วยพิณเขาคู่คลอด้วยเสียงเพลง ด้วยเสียงแตรและเสียงเป่าเขาสัตว์ จงกระทำเสียงชื่นบานถวายพระมหากษัตริย์คือพระเจ้า ให้ทะเลคำรน กับสิ่งทั้งปวงที่อยู่ในทะเลนั้น พิภพและบรรดาผู้อาศัยอยู่ในนั้น ให้กระแสน้ำ ปรบมือของมัน ให้บรรดาเนินเขาร้องเพลงด้วยความชื่นบานด้วยกัน เฉพาะเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลก พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม และชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ที่ผมอยากจะให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกันในหัวข้อบอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเพราะความชอบธรรมของพระองค์ พี่น้องครับใน สดุดีบทที่ 98 เนี่ยเป็นบทสดุดีที่ กษัตริย์ดาวิดได้ เรียกร้องให้ประชากรอิสราเอลได้สรรเสริญพระเจ้า ให้คนอิสราเอลได้พิจารณาถึง พระลักษณะของพระองค์ประการหนึ่งก็คือ ความชอบธรรม ความชอบธรรม และความชอบธรรมนี้เองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ กษัตริย์ดาวิด ให้คนอิสราเอลได้ เห็น ว่าพระองค์สมควรที่เราจะ สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญถึงความชอบธรรมของพระองค์ พี่น้องครับ ถ้าเราอ่านในสดุดีบทที่ 96 97 เราก็จะเห็นถึงบทเพลงสรรเสริญหลายๆประเด็นประการด้วยกัน และได้ แนะนำ ถึงการนมัสการที่ถูกต้อง ที่ เรา ทราบ และประจักษ์แจ้งว่าการที่เรานมัสการพระเจ้า ที่ถูกต้องนั้นนมัสการด้วยความยินดีด้วยความร่าเริงเพราะอะไรเพราะพระเจ้าทรง ชอบธรรม พระองค์ทรงจึงสมควรที่เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้า ถ้าเราจะดูในพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละข้อตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่3เนี่ย ข้อที่1ได้เปิดเผยถึงอดีตของพระเจ้าถึงความรอด ที่มาจากพระองค์ นะ เป็น ความคาดหวังซึ่งชัยชนะในอนาคตซึ่งผู้เขียนสดุดีได้เรียกร้องให้ผู้อ่านเนี่ย ได้สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงช่วยให้รอด ด้วยการไถ่คนอิสราเอล ทั้งโลกก็คุ้นเคยกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำกับประชากรของพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไม่เพียงแต่พระองค์ทรงเลือกสรรแต่พระองค์ทรงนำคนอิสราเอลด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความชอบธรรมเพราะฉะนั้นตลอดประวัติศาสตร์ของคนอิสราเอลเนี่ยเขาได้เห็นถึงความรักความชอบธรรมของพระเจ้าอย่างมากมาย แต่ อำนาจแห่งความมืดก็ทำให้คนอิสราเอลนั้น ไม่ได้มองเห็นถึงความรักความชอบธรรมขององค์ผู้เป็นเจ้าและก็มักที่จะเปรียบเทียบพระเจ้า กับ รูปเคารพอื่นๆรูปเคารพที่เขาสร้างขึ้น หรือรูปเคารพที่จากพวกต่างชาติว่าดีกว่า พระเจ้าที่นำเขาออกมาจากชนชาติอียิปต์นั้นดังนั้นเอง ชีวิตของคนอิสราเอลพระเจ้าก็ทรงตีสอน แต่การตีสอนของพระองค์นั้นก็พระองค์ทรงตีสอนด้วยความ ชอบธรรมด้วยความชอบธรรม ด้วยความถูกต้อง นะด้วยความถูกต้องภาษาอังกฤษใช้คำว่า righteousness righteousness ก็คือความถูกต้องพระองค์ไม่ได้ เลือกที่รักหรือมักที่ชังแต่พระองค์ทรงรักและความรักของพระองค์นั้น เป็นความรักที่ มั่นคงเป็นความรักที่ นำเราไปสู่สันติสุขภายในชีวิต นั่นเองถ้าเราอ่านต่อไปในข้อที่4ถึงข้อที่9เราก็จะพบถึงสิ่งที่ทุกคนทุกสิ่งควรสรรเสริญพระเจ้าอย่างไร นะฮะ เพราะนั้นเป็นโอกาสที่ เราจะเห็นถึงความรักและพระเมตตาคุณของพระเจ้าว่าพระองค์ทรง ช่วยให้ประชากรของพระองค์ได้รับการช่วยให้รอดได้รับการไถ่และการไถ่ของพระองค์นั้นก็มีมาถึงเราทั้งหลายทุกคนด้วยความชอบธรรม ดังนั้นเองความชอบธรรมนี้ สำแดงในที่ไหน ในองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์ทรง สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนตายไถ่บาปเราทั้งหลายทุกคนนั่นเองพี่น้องครับ ชีวิตของเรา อยากจะให้เราทั้งหลายได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ว่าถ้าเหตุไรทุกวันทำไมชีวิตคริสเตียนเราจึงต้องนมัสการพระเจ้าทุกๆวันทุกๆเวลา พระเจ้า ชอบ การนมัสการ พระองค์ทรงชอบฟังเสียงเพลงหรือ พระองค์ทรงต้องการให้เราเอาใจพระองค์หรือไม่ใช่เช่นนั้น แต่การที่เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้านั่นเป็นการแสดงถึง สิ่งหนึ่งที่ เราทั้งหลายได้แสดงถึงความรักของที่มีต่อพระองค์ แสดงถึง ความ การรู้ถึงสำนึกและพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นเองผู้เขียนสดุดีจึง หนุนใจผู้ฟังว่าอย่าลืมพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงให้กับเราทั้งหลาย ผู้เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นเองกษัตริย์ดาวิดก็จึงบอกคนอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าให้เขาไม่ลืมที่จะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญด้วยเสียงรำนาด้วยเสียงพิณเขาคู่หรือการปรบมือซึ่งพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็ได้พูดถึง สิ่งต่างๆใช่ไหมครับที่ชาวโลกทั้งสิ้นจะเปล่งเสียงชื่นบานถวายพระเจ้ามีอะไรที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าถึงความชอบธรรมของพระองค์นำมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงแตร การเป่าเขาสัตว์ทำเสียงชื่นบานหรือทะเลหรือพิภพโลกหรือกระแสน้ำและหรือภูเขาทุกอย่างก็ แซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้า แต่นั้นเองผู้เขียนสดุดีจึงให้ ผู้อ่านนั้นได้เห็นภาพว่าพระเจ้า ผู้ที่ เราสมควรจะนมัสการและแซ่ซ้อมสรรเสริญพระองค์นั้น เป็นเช่นไรพระองค์ทรง กอบด้วยความรักความชอบธรรมที่เราทั้งหลายสมควรที่จะสรรเสริญพระองค์และการสรรเสริญ ไม่ใช่เพียงแต่ที่เรามีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าตอบสนองพระคุณพระเจ้าลึกถึงแต่ชีวิตของเราเมื่อเราอยู่ในความทุกข์ลำบากเมื่อเราอยู่ในความวิตกกังวลเมื่อเราอยู่ในภาวะแห่งความเศร้าโศกเสียใจ พี่น้องครับชีวิตคริสเตียนธรรมชาติของชีวิตคริสเตียนประการหนึ่งก็คือการที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า ทุกเวลาทุกนาที ชีวิตของอาจารย์เปาโลก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่พระองค์ที่อาจารย์เปาโลได้อยู่ในความทุกข์ยากลำบากมากมายแต่ชีวิตของอาจารย์เปาโลก็สรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลง โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตและเองพี่น้องครับในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆจะทุกข์จะยากจะเจ็บป่วยจะอยู่ในภาวะแห่งความ ลำบากในชีวิต สิ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายก็คือให้เราสรรเสริญ นะสรรเสริญพระองค์ถึงความชอบธรรมของพระองค์ถึงความรักของพระองค์ถึงสิ่งดี นะสิ่งที่ถูกต้องที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเราทั้งหลายนั่นเองขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับในวันนี้ที่เราจะเติบโตในองค์พระเจ้าและมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์เสมอไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ สดุดีบทที่ 98 ได้ ย้ำเตือนให้กับทั้งหลายที่จะมีชีวิต ที่จะสรรเสริญ พระองค์อยู่ตลอดวันคืนแห่งชีวิตถึงความ ชอบธรรมของพระองค์ถึงสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของข้าพทั้งหลาย และชีวิตของข้าพทั้งหลายก็จะโมทนาขอบพระคุณพระองค์ ตลอดวันคืนแห่งชีวิตเรื่อยไป ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขออวยพระพรมายังพี่น้องที่ร่วมเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ที่ข้าพทั้งหลายจะมีโอกาสได้คิดใคร่ครวญและ ให้หวนคิดว่าข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้มีชีวิต ที่จะสรรเสริญพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงอวยพระพรมายังทุกท่าน ที่จะเกิด ผลเกิดสิ่งดีๆมากมายในชีวิตและให้ทุกคน ได้มีชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับทุกท่าน ตลอดวันนี้และตลอดไป อธิษฐานกราบทูล ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ